สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนบรรบานด้านกีฬาฟุตบอลมาคุยถึงแวดวงลูกหนังกันสักหน่อยนะครับ ทั้งเรื่องการซื้อขายตัวนักเตะนะครับ ขออนุญาตคุยเฉพาะที่มันสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วนะ ไอ้พวกที่มันเป็นข่าวลือก็ขออนุญาตเว้นไว้บ้างแล้วกันนะครับ รวมถึงโปรแกรมฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบ สาม นะครับ ที่จะลงทำการแข่งขันในช่วงค่ำคืนนี้ เมื่อคืนก็มีหนึ่งคู่นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ บุกไปชนะสวินดอน สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ ในวันที่ซิตี้ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับ มีพวกดาวรุ่ง ลง สิบเอ็ด ตัวจริงรู้สึกจะมี สอง คนนะครับ โคพาเมอร์เป็นหน้าเป้านะครับ แล้วก็ยิงปิดท้ายประตูที่ สี่ ด้วย รวมถึง เจ้าสตีเฟน แซ็กสตีเฟน หรือว่าแจ็คสตีเฟนนี่แหละนะครับ ผู้รักษาประตูดาวรุ่งก็ ลงทำหน้าที่ด้วยเมื่อคืนนี้ ส่วน ใน ครึ่งหลังนะครับ หรือหลังจากที่ซิตี้นำขาดไป สามศูนย์ เนี่ย ก็มีการทยอยเปลี่ยนพวกดาวรุ่งคนอื่นๆลงมาหลายคนเหมือนกันนะครับ อ่ะอันดับแรกนะครับ ไปคุยถึงการย้ายตัวที่สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ เริ่มมาที่ของไทยนะครับ เจ้าเมสซี่เจ เจชนาธิปสงกระสิน กัปตันทีมชาติไทย ก็ต้องบอกว่าเป็นการ ย้ายตัวที่นอกจากจะเป็นการย้าย ตัวในลีกอ่าลีกของญี่ปุ่นแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการย้ายไปร่วมทีมฟรอนตาเล่ซึ่งเป็นแชมป์เจลีกเนี่ย สี่ใน ห้า ปีหลังสุดด้วย แต่มูลค่าที่กำลังถูกพูดถึงนะครับ การตีราคาเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่า ทางสโมสรเดิมของเจนะครับ คือซัปโปโรเนี่ย คาดการณ์กันว่านี่มันน่าจะเป็นการเซ็นสัญญาที่มีมูลค่ามากที่สุดในการย้ายตัวในประเทศญี่ปุ่น นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการเซ็นสัญญามากสุดในประเทศญี่ปุ่น นับเฉพาะในลีกนะครับ ก็คือดิเอโกโซซา นะครับ ที่ย้ายจากโตเกียวเวอร์ดี้มาเล่นให้กับเกียวโตแซงกาเนี่ย ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ล้านเยนนะครับ ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ก็คิดว่า เจ้าของเจเนี่ยนะครับ ของเจชนาธิปเนี่ยก็คงไม่น้อยหน้า แต่ถ้าฉันนับเฉพาะนักเตะ สัญชาติไทยทีมชาติไทยต้องบอกว่านี่คือสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอการแถลงข่าวการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ตอนนี้ ทางของซัปโปโรก็มีการแถลงข่าวยืนยันแล้วว่าปล่อยไปร่วมทีมคาวาซากิฟรอนตาเร่แน่นอนนะครับ อ่ะทีนี้ไปดูอีกหนึ่งข่าวที่ต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่พอสมควรนะครับ ก็คือทางด้านของฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับ ล่าสุดก็มีการตกลงเซ็นสัญญาร่วมทีมแอสตันวิลล่าแบบยืมตัวนะครับ ที่สำคัญนะครับไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ที่ออปชั่นครับ คูตินโญ่มีการเซ็นสัญญาออปชั่นกับแอสตันวิลล่านะครับไว้ที่ เออไม่ใช่ มีการเซ็นสัญญากันไว้ว่านะครับแอสตันวิลล่ายืมตัวในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้นะครับไปจนจบฤดูกาลแล้วก็ หากว่าแอสตันวิลล่าอยากจะซื้อตัวนะครับสามารถซื้อตัวฟิลิเป้คูตินโญ่ได้ในราคา สามสิบสาม ล้านปอนด์ครับ โอ้โห แม่กระยุมกระยิมเมื่อ สองสาม วันก่อนเนี่ยผมเพิ่งจะพูดไปว่าถ้าลิเวอร์พูลจะเอาคูตินโญ่ ก็ต้องลดค่าเหนื่อย และพอมาดูข่าววันนี้ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับคูตินโญ่เนี่ยขอรับค่าเหนื่อยแค่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่าเหนื่อยที่เคยรับอยู่กับบาร์เซโลนา นะครับก็เท่ากับว่า แอสตันวิลล่าจะจ่ายค่าเหนื่อยให้กับคูตินโญ่เพียง สัปดาห์ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ นะครับ ส่วนอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คูตินโญ่ก็ไม่เอาจากบาร์ซ่าด้วยนะครับเพราะว่า ไม่ต้องการ ให้ต้นสังกัดเนี่ยมีภาระค่าใช้จ่ายมากเกินไป โอ้โหหล่อกันมาเลยทีเดียว นะครับอ่ะหลังจากนี้ไปก็เดี๋ยวรอติดตามฟอร์มของฟิลิเป้คูตินโญ่แล้วกันนะครับได้กลับมาร่วมทีมกับสตีเฟนเจอราร์ดกัปตันทีมที่เคยร่วมเล่นด้วยกันที่ ลิเวอร์พูลในยุคสมัยที่คูตินโญ่ ขึ้นมานะครับก้าวขึ้นมาในช่วงนั้นก็จะมีหลุยส์ ซัวเรสนะครับดานิเอล สเตอร์ริดจ์ฟิลิเป้คูตินโญ่สตีเฟนเจอราร์ดนะครับในชุดนั้นที่ว่าเราเกือบจะไปถึงแชมป์แต่ก็ไปไม่ถึงนะครับก่อนที่คูตินโญ่จะมาพีคสุดในช่วงของยุค เจ เค และขอย้ายทีมไปร่วมทีมบาร์เซโลนาก่อนที่จะหาที่ลงไม่เจอคนหาฟอร์มเก่งไม่ได้นะครับน่าจะทำฟอร์มเก่งนะหล่นหล่นบนเครื่องบินระหว่างเดินทางจากแอนฟิลด์ไปคัมป์นูนะครับ <laughs> อ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับคูตินโญ่แล้วกันหวังว่าเราจะเห็นเวทมนต์จากพ่อมดน้อยคนนี้อีกครั้งหนึ่งในเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับ ส่วนข่าว เอฟ เอ คัพนะครับของลิเวอร์พูลก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าจะมานั่งวิเคราะห์หรือว่าพรีวิวการจัดตัว สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลที่จะเปิดบ้านเจอกับชูสบิรีในวันพรุ่งนี้นะครับ เวลาน่าจะประมาณเดี๋ยวกี่โมงแอดมินดูก่อนนะครับ ประมาณ สี่ ห้า ทุ่มนี่แหละของวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งวันนี้แอดมินไม่ได้พากย์เสียงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปนอนเฝ้า นอนเฝ้าคุณแม่ยายเนาะ สามทุ่มนะครับลิเวอร์พูลจะเจอกับชูสบิรีสามทุ่มเดี๋ยวเราค่อยมาพากย์เสียงกันนะครับส่วน รายละเอียด ในเรื่องของตัวผู้เล่นก็อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านั้นว่ามัน มันยากที่จะคาดเดานะครับตัวที่ ไม่มีปัญหาการบาดเจ็บเราก็ยังมาต้องลุ้นเเราก็ยังต้องลุ้นว่าจะติดโควิดหรือเปล่า นะครับแล้วตัวที่ติดโควิดไป นะครับ จะพร้อมกลับมา ลงเล่นหรือไม่นะครับอย่างเช่น เรื่องของอลิสันเบเกอร์ เจลมาติป โรเบโตฟิมิโนนะครับเหล่านี้เนี่ย จะหายจากโควิดหรือยัง นะครับเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่หายเราก็ต้องมาลุ้นกันว่า ในเรื่องของการจัดตัวผู้เล่นนะครับเอาเป็นว่า ผมจะลองจัดแบบคร่าวๆนะครับเอาแบบว่า ไม่ต้องไปพูดถึงโควิดเลย ยกเว้นสามคนนะยกเว้นอลิซอนอลิซอนมาติปฟิมิโนสามคนนี้ผมตัดทิ้งไปเลยนะครับเอาที่เหลือเอาที่ว่าน่าจะน่าจะมีโอกาสลงเล่นนะครับก็คืออันดับแรกไล่ไปเลยผู้รักษาประตู คีวินคีเลเฮอร์ ก่อนหน้านั้นก็เคยมีข่าวว่าผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลทุกคนติดโควิดนะครับแต่เอาเป็นว่า ตอนนี้มันยังไม่มีการยืนยันอะไรผมก็เอาเควินเคเลเฮอร์ลง นะครับ กองหลังผมพูดมาแล้วว่าโกนาเต้กับโจโกเมสนะครับถ้าไม่มีอะไรพลิกโผสองคนนี้จะได้ลงเล่นพร้อมกัน หรือถ้าไม่ใช่โกนาเต้กับโกเมสก็จะต้องเป็นโกนาเต้กับคูเมติโอ นะครับแต่ผมมองว่าน่าจะเป็นโกเมสกับ โกนาเต้มากกว่านะครับแบ็กซ้ายคอตตาซิมิคาสจองไปแบ็กขวาอ๋อไม่แน่นะครับแบ็กซ้ายลืมไปแบ็กซ้ายเนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้แอนดรูโรเบอร์สันที่ พ้นโทษแบน นะครับจากเกมที่โดนไล่ออกกับสเปอร์เนี่ยอาจจะได้กลับมาลงประจำการที่ทางฝั่งซ้ายก็ได้เพราะว่าได้หยุดไปนาน เจ เค อาจจะให้ลงมาเคาะสนิมก็ได้นะครับ ขวาเนโควิลเลียมส์ครับแม้ว่าสื่ออื่นจะให้เป็นเจ้าหนู เอ่อ อะไรนะ เคส อะไรนะแบรดลีย์แบรดลีย์อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับแต่ผมให้เป็นเนโควิลเลียมเพราะว่า มันมีอยู่เกมหนึ่งที่ เกม เอฟ เอ คัพอ่าเกม เอฟ เอ คัพที่เจอกับเลสเตอร์ก่อนที่เราจะไปชนะจุดโทษอ่ะ เจ เค เอาเนโควิลเลียมไปเล่นเป็นหน้าสามแล้วมันไม่ work ครับสุดท้ายต้องถอยขยับลงมาเล่นเป็นวิงแบ็กนะครับลิเวอร์พูลจึงกลับสู่เกมได้เพราะนั้นคืนนี้ก็เชื่อว่า เจ เค จะไม่ฝืนธรรมชาติแล้ว เนโควิลเลียมไม่เหมาะที่จะเล่นเป็นตัว ปีกขวาหรือว่าเป็นตัวกองหน้าริมเส้นด้านกว้างแน่นอนนะครับ แบ็คขวาเนโควิลเลียมส์ครับ กองกลางครับหนึ่งคนจองคือเทเลอร์มอร์ตันนะครับอีกสองคน ผมให้เป็นอเล็กซ์ออเลกแชมเบอร์เลนกับเคอร์ติสโจน นะครับ หรือไม่ถ้า เจ เค เอ่อไม่เอาแชมเบอร์เลนลงก็อาจจะเป็นเจมส์มิลเนอร์นะครับคนใดคนหนึ่งนะครับส่วนเฮนโดฟาบินโยพวกนี้น่าจะมีชื่ออยู่ที่ซุ้มมานั่งสำรองนะครับ ข้างหน้านะครับดูความพร้อมตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นดาวรุ่งดาวรุ่งอันหนึ่งคน บังเอิญว่าผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ดาวรุ่งหนึ่งคนที่ผมจำชื่อไม่ได้ อันดับแรกดิโก้โชต้านะครับผมเชื่อว่าน่าจะได้ลง นะครับน่าจะได้ลง เดี๋ยวลองย้อนไปดูรายชื่อของดาวรุ่งที่มีชื่ออยู่กับ ลิเวอร์พูลในเกมเจอกับเชลซีนะครับ แม่มันมีแต่พวกตัวที่แบบ อาจจะไม่ได้ลง นะครับ อาจจะไม่ได้ลง อ่ะไม่เป็นไร ข้างหน้าผมว่าโจต้าต้องลงนะครับโจต้าต้องลงส่วนมินามิโนะกับโอริกี้เนี่ยยังลูกผีลูกคนเพราะนั้นผมถือว่าตัดออกไปก่อนนะครับถ้าสองคนพร้อมก็น่าจะได้ลงแต่ถ้าไม่พร้อม ก็ก็แน่นอนก็ต้องถูดออกนะครับดิโก้โชต้าน่าจะยังต้องลงน่าจะยังต้องลงเพราะว่าแหม เจ เค จะเอาเด็กดาวรุ่งลงทั้งหมดมันก็ดูกระไรอยู่นะครับเพราะนั้นเมื่อดูตัดโอริกี้กับมินามิโนะออกไปนะครับตัวเลือกแดนหน้ามันค่อนข้างน้อย ผมก็ ขยับเอาทางด้านของ เจมส์มิลเนอร์นะครับอยู่ตรงกลางนะครับก็เป็นเทเลอร์มอร์ตันมิลเนอร์แล้วก็เคอร์ติสโจนส์นะครับแล้วก็ข้างหน้ามีดิโก้โจต้าหนึ่งคนอเล็กซ์ อเล็กแชมเบอร์เลนอีกหนึ่งคนส่วนส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ย ต้องอยู่ที่ เจ เค นะครับว่าจะเอาพวกดาวรุ่งคนไหนลงแต่ต้องเป็นดาวรุ่งครับผมเชื่อว่าอีกหนึ่งคนจะต้องเป็นดาวรุ่ง ยกเว้นมีเซอร์ไพรส์ว่าโรเบโต ฟิร์มิโนไม่ติดโควิดอะไรก็ว่ากันไปก็อาจจะได้สอดแทรกลงมานะครับนี่คือ สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงคร่าวๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้รับรองว่ามันไม่เป็นไปตามที่ผมคาดการณ์หรือสื่ออื่นๆคาดการณ์กันแน่นอนเพราะว่าโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นครับ ทั้งนักเตะบาดเจ็บทั้งจะต้องมาเช็คทั้งจะต้องมาตรวจโควิดกันแทบจะทุกวันแทบจะไม่รู้ว่าตรวจกันทุกวันด้วยด้วยซ้ำนะครับที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย นะครับเอาละคืนนี้รักใครชอบใครก็ตามลุ้นตามเชียร์กันให้ดีแล้วกันนะครับส่วนลิเวอร์พูลพรุ่งนี้เปิดบ้านเจอชูสวิดี้เดี๋ยวค่อยมาเจอกันช่วงพากย์เสียงสดแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามดูแลสุขภาพกันด้วยนะโอไมครอนก็ยังระบาดหนักยอดผู้ป่วยโควิดตอนนี้ในไทยติดใกล้จะแตะหลัก หนึ่งหมื่น เข้าไปอีกครั้งหนึ่งแล้วโอ้หนาวหนาวร้อนร้อน แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ